เพลินทำดีๆ ไหนดูหน้าดิแซ่บป่ะทำหน้าแซ่บๆหน่อยดิหน้าแซ่บๆป่ะเกอร์ วันนี้อยากกินวันนั้นไม่อยาก
หิวเปล่า
กินข้าวหรือยังล่ะ พาเพลินกินผลไม้เอา ฮะ เออมันรัดไป
ไม่รักมัน
เหรอ
หนูว่ากินไปเยอะแล้ว อันนี้ให้พี่เขา
เออให้พี่เขากินหน่อยพาเพลินกินเยอะแล้ว
เอาไปเยอะ
พาเพลินกินแอปเปิลเนี่ยเออ ดูกันนะ
เอายัง แล้วไอ้ พาเพลินชอบทำอะไรไม่ให้นะ
เออสวยสวย เออ เกอบอกไม่งั้นน่ะ
พอแล้ว
เกอบอกทำไมทำงั้นนะฮะ
เอาอีกป่ะ
เอาไหมสวัสดีครับก่อนเอาสวัสดี สวัสดีครับก่อนอ้าว
ไม่เอาแล้ว
สวัสดีไม่เก่งเหมือนไอ้เก้นเลยเนาะ สวัสดีครับก่อนเอาเปล่า เหล่เหล่พาเพลิน ไหนก็สวัสดีครับก่อน
สวัสดีเลย
สวัสดีครับก่อนดิ
ครับก่อนดิ
ไม่ทำ นอดมกันไป <laughs> อากาศมันเย็นอากาศมันเย็น ฟิน ดูดิ
เย็น
อากาศมันเย็น
เย็น
โอ้โห ไม่กลับบ้านแล้วมั้งเนี่ยเย็นขนาดเนี้ย
กินอะไร
เออ
ปากเลย พอ ไปมาวะ
ใครมา ใช่ป่ะรถพ่อเปล่าเกอร์ วันนี้มาตัวเดียวนะ โอ้ยอากาศมันเย็นใช่ไหมอ่ะดูหน้าใกล้ๆหล่อ เห็นไหมโอ้ย เมื่อกี้อยากจะออกแล้วไปยืนตรงประตู ไปนู่นแล้ว